สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พี่นุ่นไปเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีที่ฮอลแลนด์จ้ะ ระหว่างทางพี่นุ่น <laughs> ก็เลยถ่ายวิวสวยๆมาฝาก เป็นโบสถ์นะคะที่อำเภอที่พี่นุ่นอยู่ ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ การเลือกตั้งที่ฮอลแลนด์นะคะ คือครบ 4 ปีแล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เขาจะให้เวลาทั้งหมด 3 วัน คือวันที่ 15 16 แล้วก็ 17 จ้ะ พี่นุ่นก็ถือโอกาสไปพร้อมกับพ่อใหญ่ค่ะ คือสามีพี่นุ่น เพราะว่าเขาให้คนที่อายุ 65 ขึ้นไป ได้ไปเลือกตั้งก่อน ก็เลยถือโอกาสไปพร้อมกัน ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ไปเลือกตั้ง พี่นุ่นก็อยู่ครบมา 5 ปี แล้วก็มี คือได้พาสปอร์ตของประเทศฮอลแลนด์เรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงได้มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พี่นุ่นเอามาฝากในวันนี้ค่ะ คนไม่ค่อยเยอะค่ะ เป็นเพราะโควิด ก็คลิปนี้พี่นุ่นก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เอามาให้เพื่อนๆชมเล็กๆน้อยๆค่ะ สวัสดี